โอ้ไปปุ่นละโอ้ เหลืออยู่เหลืออยู่ว้าวอีกอ่ะ ได้สะเด็ดลอยน้ำมาพอดีเจ้ามันม่วน ว้ายปลาลากันลูก ปลาจอน ตัวละสองตัว สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า เจ้าวันนี้หญิงหนึ่งปลามารุ่นบรรยากาศที่หน้าเออหลังฝายนี่เหมือนเดิมนะเจ้าเนาะ ที่หมู่บ้านสันนนทงเจ้า วันนี้น้ำหนักขึ้นเจ้านี่ นี่เนาะ ระดับน้ำหนักขึ้นแต่น่าจะเต่าตะวานเนาะตอนที่มันขึ้นมานะเจ้าแต่วันนี้น้ำขุ่นหน่อย ทีนึงมารุ่นดูมเจ้าว่าจะมีป่าก็ คาดว่าป่าจะขึ้นมาจากน้ำโขงละวันนี้ แต่ว่ามันถึงแต่เนาะแต่ว่านี่หมานปลาแก้วปลากระจกขนาดเจ้านี่ วันนี้เราลองมารุ่นตัดนี่ดูเจ้า ว่าจะม่วนจะหมานก็เนาะ เคเจ้าบูเยอะเดี๋ยวติดตั้งกล้องแล้วมารุ่นด้วยกันเลยเจ้าเจ้าเมื่อกี้อีกหนึ่งลองยกพอสักกำแล้วเนาะนี่ ได้ป่าอยู่นะ ได้ป่า โอ้ย ปลาลาดน้อย กับอันปลากระจกปลาซิวเจ้านี่น้ำค่อนข้างไหลแห้งขนาดนั้นเจ้าเนาะ นึกว่าป่ามันเลยไม่ค่อยเข้าเจ้าหันมันออก ป่าโดดป่าออกอยู่นะเมื่อกี้กระโดดจำหนึ่งตัวปลาสร้อย ตัวเจ็บใหญ่ เนาะน้ำแห้งขนาดเจ้าดู เอาไปซอดที่ตุ่นๆคุณเจ้า ว่าจะมาถ่ายทำคลิปให้ดูก็เสียดายบรรยากาศนะเจ้าเนาะ มาลองรุ่นดูเจ้าจะม่วนจะมานก็ ป่าค่อนข้างล่องไก่เนาะเจ้าเนาะ ทีนึงพอสังเกตพอมันตอดกิน ปลาเล็กปลาน้อยอยู่ตั้งกลางเจ้า ทีนึงจะไปหน้าหันหน่อยก็ไม่ได้ถ้าช่วงหน้ามาแห้งยกเป๊ะตัวนี้ น้ำไหลยิง ลุ่นเอาเนี่ย บลังได้กับปลากระจกเนี่ยจ้ะ เออได้แล้วปลาสร้อยนี่มามันมาตัวแรก ก่อยยองเอาเจ้า มันมา ปลากระจกขวางเอา คือหมดเนี่ยเจ้า ไปไก่กว่านี้ก็ยกผมแปะละ เวลาหน้าม่วนมาแห้งนี่ มาแปะ นี่เจ้า หลายคนไหวอย่างยีนึงชอบโชว์บัจโชว์เจ้า เอาไว้ถ่ายรูปเป็นไตเติ้ลคลิปด้วยเนาะ แล้วก็ให้ดูป่าใกล้ๆตัวนี้ อันที่มันลดกระจังมันเจ้า ถือว่าสตามันขาดเตือ ไปรุ่นใหม่เอาตัวใหม่ วันนี้แดดค่อนข้างร้อนแต่เจ้าเลยเจ้านี่ ฟ้าค่อนข้างเคลียร์เนาะเมฆฝนยังมารวมตัวแต่เจ้า เมื่อวานฝนก็บตกเนาะมันซื้นก็บตกเจ้านี่สองวันละ พอมันจิบปลาน้อยดู อ่ะนะดู กันก็เจ้ามันไหลปลาน้อยกลางคนน่ะ มาฟังพุ่นไถ่เหมาะเจ้านี่ มองบนมาเที่ยวไว้หัวเจ้าปฏิมาตอนไหน ลงก็ลำบากขนาดนั้นเนอะ อุปกรณ์อย่างหนึ่งก็เยอะเจ้า รุ่นเราตอนเนี้ยเนาะ ดูดูดูฝาน้อย เออ นานได้อยู่ได้อยู่ปะเอาปะเอา ได้เป็นฝูงเป็นเจ็ดเป็นตัวนะเจ้านี่ เนี่ยเจ้าเนี่ยถ้าช่วงหน้าไม้แห้งนี่นะยกผมแป้เลยเจ้านี่ เนี่ยเนาะ วันนี้เปิดเปิดน้ำตั้งบนน่าจะแห้งแล้วเจ้าน้ำมันล้นฝายแล้ว แต่เปิดเปิดประตูน้ำหนึ่งหนึ่งช่องเนาะ น้ำมันเลยมาตั้งปืน ก็เปิดเปิดประตูระบายน้ำจาก ด้านล่างเนาะ น้ำก็จะแห้งประมาณนี้เจ้า ปลามารุ่นยกตัวนี้ก็ หวังรุ่นปลาจอนได้นะเจ้าเนาะ สิ่งมีน้อยละตอนนี้ปลาจอนค่อนข้างเหลือน้อยเจ้า มาไปเยอะเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนติดติดก้นจำเจ้า นัก แต่เดี๋ยวนี้นี่หายากแล้วเจ้านี่ ไม่ได้สักตัวเดี๋ยวนะ มาได้หน่อย โอ้ขำอะไรอ่ะ ไม่เคยขำมาก่อน <laughs> ขำยากโอ้เพราะว่าเขาขึ้นมาอยู่บน หน้ามันขึ้นตะลิงมาเยอะเนาะ เลยอยู่บนต่อหญ้าเจ้านี่ แล้วดีนะตีครอบ ถ้าเป็นกลางจำนี่วากไงเจ้านี่ ที่เรากระติดจำนะ ถ้าบอกไหวยินเจ้าจำสองเส้นลงเจ้านี่ ลองสองเส้นลงกำเนาะ ถ้าสองเส้นนี่ป่ารุ่นนี้จะมาได้นะเจ้าเนาะ ป่าเงาเนาะ แล้วนี่เจ้าเปลี่ยนเรียบร้อยละ อันยกบอกแป้เนาะน้ำเฮงเจ้าจำที อันนี้สองเซนนี่กะทีอยู่นะเจ้านี่ แต่เขาจะเบาจะอาจจะบ่ได้ปลาซิวปลาอย่างนี้เนาะตัวน้อยลงไปเขาจะบ่ได้แล้วเจ้ามาเอาละ ปลาใหญ่ขึ้น เออยกหมอขึ้นหน่อย ปลามันนี่โหลดหมด มัน เอาแต่ตัวใหญ่นะคะ โอ้ย สูงสูง ยกตันป่าหน่อยเจ้านี่มันไปตั้งกลางเจ้านี่ โดนแค่สักถุง ตัวเท่านั้น ได้อยู่ได้อยู่กระตุกเจ้า จับก่อน หนึ่งตัว ตัวเดียวเนาะ ปากกระต้ม เราจะเอาคัดใส่ตัวนี้ <laughs> น้อยละเราจะเอาเนาะ ตัวใหญ่นี่มีไข่นะตัวนี้ <laughs> จะยกเอาถอดนี่ลองเอาถอดเนาะ ล้ำนี่เจ้า เพียงแต่ว่าก้างมันจะแข็งไปน้อยแต่เราตัดขีดที่มันแข็งแข็งนั่นออกนะ โอเคอยู่ ขาออกตั้งกลางเจ้าดอก ลองตั้งกลางพุ่นน่ะ โอ้โหมันเนื้อขนาด ไม่ได้ปลาอีก ว้ายปลาลากันแล้ว อ้าวมันหมาน ใหญ่เจ้า ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โชว์ก็ไม่ได้นี่เจ้า มันมันเหมือน คนมันมาจอมเบ็ดปรากฏนักขนาดเนาะ มีนึงมากูวันก็หันถึงวันด้วยนี่ แถวตรงหน้าฝ่าย เลยไปนี่ก็จะเป็นหมูจอมเบ็ดหลิวเจ้า จอมหลิวท่องเบ็ดไม่ไผ่ท่องเนาะ ว้ายทำไมไม่ได้เลย นี่นึงจะปาขี่รถไปแอวพอตั้งหลุมเจ้า ว่าเป็นได้ป่านก็เนาะ ตั้งหลุมน่าจะเวิร์กกว่าเพราะมันแคบ วันนี้น้ำไม่แห้งเจ้านี่ น้ำแรงมากๆ ปีนึงยิ่งแห้งตกเนาะ แห้งไม่ค่อยมีเจ้า อัน ยกตึงวัน แปดศอกตึงวันเจ้านี่ แขนกำลังแขนอันนี้นี่ชาหมดแล้วเจ้านี่ตึงวันนี้นอนนี่ปวดแล้วชาเนาะ ต้องนอนทับแขนตัวเก่า แล้วก็ปล่อยทับแล้วก็ปล่อยเจ้า บีบตัวเก่าก็ไม่ไหวแห้งนิ้วมีเจ้านี่ แต่ก็ไม่ได้ลำบากนะเพราะยินชอบเจ้ายินชอบมา ยกจำเนาะช่วงนี้มีอย่างเงี้ยเจ้าเจ้านี่ จะเก็บบรรยากาศทั้งวันนะเจ้า ถ้าว่างก็จะลงให้ดูเนาะ เอาปลาสร้อยสักฝูง สักตัว ได้อยู่ได้อยู่โอ้ปลาเอาตัวใหญ่ ปลาน้อยมาได้มัน ปลานี่เร็วเจ้า ว่ายน้ำค่อนข้างเร็วบกปุกประมาณแต่บ่เคยได้ฝูงเจ้านี่ นี่ดู จะให้ดู ปลาอ้าวหรือปลาตกโตดีเนาะ ปลากว้างๆเจ้า เร็วขนาด
เที่ยวมาตัวแล้วก็เลยอันมาวักนี่ไว้เฟือนป่าไม้กันน่ะ
<laughs> มันต้องไปตั้งน้ำหน่อย
ที่ข้ามเปียหน้ามัน
ข้านเปีย <laughs> นี่กับเจ้าแม่น้ำหมามคนเจ้านี่ ถ้ามาหมายนี่นี่ต้องปะเปิ่นนะเนาะ ปีเครือบ้านเปิ่นอยู่หมู่บ้านเนี่ยเจ้า เปิ่นมาเพียวมงไว้
ฮะป่า
หันพอป่าเออมันป่ามันหล่องไก่ไงปี ว่าตัดโมงแม่กาพุ่นน่าจะเวิร์กนะว่าจะไปหาแม่กาบ
ที่ข้านั้นเปียไอ้กับมันคุ้มถ้ามันมาน่ะน้องมันไหนมันก็มาอีกกันเนาะ
เนาะมันส่วนเนาะมันมันมันนักนะกะปี
แห่แห่แห่เขากะย่ำลองมาอยู่พอ
เออมันมันนักอ่ะ
ย่ำลองมาอยู่พอ
เออเอาเลย <laughs> น้องกับขี้ข้านใหญ่ล่อของหลายอย่างหลายอัน
อยู่บ้านก็ห่อนี่กะ
แม่นเนาะ
เอาขยะมาตัวอ่ะ
<laughs> อยู่เพกับหมวนเดียวเนาะเย็นดี
เนี่ยกะถ้ามันได้เลยสักกำก่อนเนี่ยกะ
อืมก็ได้อยู่แล้วเนี่ย
นี่จะได้นี่นะน้องนะ
เออโอ้โอ้ย
ปุ่นน่ะนาลุงคำวงติดปุ่นน่ะติดเกิน
อ๋อป่ามันขึ้นเนาะนี่ปลาซิวนั่นเจ้าเดียว
ตั้งเขียวๆปุ่นน่ะ
เนี่ยถ้าครัวไว้จะอีนี่ป่ามันจะแข็งเจ้านี่มันจะงาม มันจะบันเน่าเนาะ
แม่น
ถ้าเอาอันครัวเลยนะเขาถ่ายอยู่เจ้า ถ้าอันครัวแล้วแจ๋น้ำอีป่าจะแข็งงามเจ้านี่
นะปูปูก็มีอ่ะ
เออปูน้องก็เอานะ
<laughs> ผู้ยาที่ขวางหน้า
น้องก็เอาเพราะมันเขียมแล้วประเดียวอ่ะ
เอาผู้ยาที่ขวางหน้า
<laughs> เขียม วันไหนยาก็เก็บเลย
ตลกเลย
เมื่อก่อนเนาะนักใบนักบอดเนาะ คะน้ามีกับปูอันโดนอันกำขวาง นี่เจ้าบรรยากาศ แต่ละเวิงนะโอ้พอป่าใหญ่เอาหิมนะพี่เครือ เออต้นโมงนะตีตัวจะอันนั้นอย่างนะเอาไม้อย่างไปไกลนะ
ไหน
นึกว่ามองมันจะกะ
ไม่อย่างหูอยู่ข้างอ่ะ
กะ ป่าออกขั้นหัวโมงปุ่นเวิร์กกว่ากะ กะมุยเตะ
บนเนาะ
ยองไปเลยจำน้อยเต็มให้แบกไง
เนี่ย จ้องก็เอามาเหมือนกันแล้วมันหูนี่ก็แค่อยู่แต่เนี่ยนี่
<laughs> เจ้าเออ <laughs> น้องไปพอแม่กาบกันเด้อเป็นว่าเปิ้นมามาเจ้านี่
<laughs> มันลบนี่
ฮันเนาะโมงอันน่ะหมายฮันน่ะเจ้า อีนึงจะไปพอใกล้ๆก็บ่ได้เนาะนี่ ต้นหญ้าทึบขนาดเข้าบ่ได้เจ้านี่เดินไปพอละ เนาะ เขาถ่ายอยู่นะตาท่านอ่ะ หน้ามันวนไปท่านเจ้า เป็นว่าเปิ้นมามาเฮ้ย ว่าอย่างหนึ่งมาง่ายแล้วเจ้าอย่างหนึ่งอยู่ฮั่นอ่ะ เพื่อเปิ้นมาเนาะขี้ข้านง่ายแหม แค่เจ้าไปรุ่นของเขาโตดีกว่าเนาะ ไก่อะไรอยู่นะนี่ โอ้นี่เป็นปลูกนาปังเจ้านี่ นาปังปีนี้ คนปลูกค่อนข้างน้อยเนาะเจ้าเนาะ ไม่ค่อยมีคนปลูกตัวใดดู แค่เจ้าไปรุ่นใหม่เฮาต่อเจ้า
มารุ่นต่อเจ้า
ป่าท่านี่มาวางแบบแฉบไปไง ไม่
ได้ได้กัน
ฮะ มาเข้าจ้ะ
ได้ก็
น้ำแห้งขนาดเนาะ
น้ำแห้งมันเปิด
เออเข้าเป็นมังกำเนาะเจ้านี่ น้ำแห้งล่ำต้องรอมันตุ่นๆถึงจะยกได้อ่ะ นี่นะเพี้ยวสวน
สูบน้ำใส่น้ำ
อ๋อ ที่บ้านก็ง่อมกับม้าแอก เข้าเป็นเตือนะเจ้ามาเหมือนกูปีเนาะ
หวาน
ป่ามีอยู่นะมันอยู่ตั้งกลางปุ่นน่ะ
มันอยู่ตรงพุ่น
เออมันลองตั้งกลางแล้วกับมองน้ำปุ้นเขาถ่ายอยู่น่ะน่ะสองอันน่ะ
ลายพุ่นมันน้ำมันขุ่นนะครับ
เจ้า มันง่ายหรอจริงอย่าดู <laughs> เป็นเพี้ยวไว้เป็นย่ำไม่ยกหา
แต่มันจะมาอยู่วันนี้
อ๋อ
น้ำมันหนัก
ต้องหันปลาออกอยู่นั่นน่ะปลาใหญ่มันไหลกินปลาน้อยดูฮะ เขาถ่ายอยู่ แต่ว่าก็ได้ปลาแก้วนักปะโถ <laughs> ปลาสร้อยใหญ่ๆตุ่มตันมันอ่ะเจ้า
วิถีเนาะ
คือยกบัดแปะบัดตันมัน
จำทุกเสียตัวมันก็วิถีนี่
เออ เขายกจ้าแล้วมันเนี่ยมันสะดุ้งมันไปก่อนอ่ะปลาสร้อยนี่นะ ได้ได้อยู่ หัวบัดได้ ปลาอ้าวหลอดหมด โอ้โหออกไปเนี่ย จะตายจะเจ็บ อ้าวมันหลอดเจ็บ ก็ฝูงปลาน้อยจ้ะ ปลาอ้าวเจ้า ต้องใจตาเส้นเดียวเจ้านี่เห็นจะยกมันได้เนี่ยนะ นั่นหลอดหมดเจ้า นอกจากตัวใหญ่จะแต่เนาะ ซึ่งกว่าจะได้มันแต่ละตัวนี่ยากขนาดมันเร็วเจ้า วันนั้นอย่างนึงมายองยกปลาเนี่ย มันเข้าจำก็ยกเยอะ ตัวใหญ่ก็เหลือตัวน้อยก็หลอดหมด ปวดแขนหมดเจ้านี่ มาปลาสร้อยอ่ะปลาสร้อยเนื้อนวลอ่ะมันมาเป็นโมง ปลาจ้อนก็หายแซบหายสักตัวเจ้านี่ โอ้โหได้พอได้ก็ โอ้หลอดหมดปลาเอาเจ้า ไม่ได้อยู่ <laughs> เออปลาจอน มาแล้วตัวละสองตัว มาเจ้า อีกา เอาตัวนี้ก่อนจะลุดจะลุดจะลุด สองเซนเจ้านี่โอ้ยใส่ไม่ได้โอ้ย มันไม่ได้ใส่ถุงมือ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ตัวใหญ่นะเจ้าดู ปลาสองเซนก่อนเนาะ หนึ่งตัว บ่ค่อยมีนักละเจ้า มันเมินแต่มาเข้าเนาะ สองเส้นก็จะคัดไส้ตัวนี้ วันอย่างที่กันรถลำเดือน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน สองเส้นตัวนี้ ใหญ่อยู่นะ ดู มันเหมือน เขามีกำลังใจอยู่ ได้ปลากระจกก็เก็บปลากระจกเนี่ยเนาะ หน่อยยังดีได้ปลากระจก เออได้ซ้ำ ป่าเนี่ย เดินเข้าไปในจำไป ก็มีบักเพียงก็เลยก็ไม่ยก ป่าบ่ขึ้นบ่ลองยังที่ใจนึกขึ้นเจ้าเนาะ แต่ก็มาแล้วนี่มันจะยองเขาเนี่ยเจ้า แต่มาได้ปุกกำเนาะ แต่ว่ายังว่าประมาณยังได้ฝูงปลากระจกเจ้านี่ ปลากระจกตัวใหญ่ๆเนาะอันนี้ปลาออกผ่านแต่แต่ว่าอยู่ ตั้งกลางหมดหน้ามันแห้งล่ำเจ้า ขอบกันนี่ เลยหันไปก็ค่อยมีป่าเจ้านี่ มันยังไงของมัน ปลาสร้อยก็มันโดดที่ยังมันเล็กคนเดียวเนาะ ถ้าปลาจ้อนแต่นี่ก็ยังดีนะ มีอะไรไหมโอ้มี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 ว้าวอีกค่ะ ส่วนโคด้วยกันอีกกำเจ้านี่ เออ มันใส่ให้มันเนาะ สักนกนกนก ล้อน้ำตุ่นๆถึงจะยกได้เจ้า อันแป่เนาะ โอ้ไปปุ่นละโอ้ เหลืออยู่เหลืออยู่ว้าวอีกแก ได้ช็อตเด็ดหน่อยน้ำมาพอดีเจ้ามันม่วน มันมันมัน นี่ค่ะ สมกับบุก ซุนโคนะ โอ้ยนึกว่าได้ช็อตเด็ดให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วเจ้านี่ ออกไปเห็นตัว ใส่งามอยู่เจ้า นี่เนาะ มันมันมัน เดี๋ยวก่อน ถ่ายรูปกัน ได้เห็นก็ โอ้ยแต่ขานี่โอ้ยขานี่มันจะหลุด โอ้ยหลุดเนี่ยหมด ขาอันอื่นก็ ขาเอาเจ้า ผมก้อยได้แต่นี่หลอดนี่ นี่ขาสองเซนเจ้า สักฝูงแล้ว ปลากระจก เงาหลอดไปละ วางจำดีๆเจ้าถึงจะได้อ่ะ หมุนหน้าจำให้กี่รอบนะ รู้สึกจำบ่ค่อย balance ตัวใดเจ้า เป็นเพราะอย่างกับบ่ฮู้ เจ้าได้ช็อตเด็ดให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วเนาะเจ้าเนาะ วันนี้ป่าบ่ค่อยล่องตัวใดเจ้า แต่ก็ พอมีอยู่ แต่หน้ามันแห้งเจ้า นี่เก็บบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะ แต่งมันจะสูงยกสักกำเจ้า ยกส่งท้ายหอมสักฝูงอ่ะ น้ำมาพอดี สักตัวแค่เจ้าเดี๋ยวไปดูผลสรุปท้ายคลิปที่บ้านเนาะ เจ้านี่เจ้านี่ สรุปผลงานอย่างหนึ่งวันนี้ได้ปลาลาดเลยเนาะนี่ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่เจ้า แล้วก็ได้สองตัว ตัวน้อยนี่เห็นตัว แล้วก็ปลาจอนก็ได้สองตัวนะเจ้านี่ ปลาเล็กปลาน้อยก็ได้ประมาณนี้เจ้า นี่เนาะ พอได้ม่วนอยู่พอได้ถือว่าไปเก็บบรรยากาศให้ดูหน่อยหน่อยเนาะเจ้าเนาะ นี่เจ้า ตอนนี้ยังบ่ายสองเลยเจ้านี่ฟ้าฝนจะมาเนาะอย่างหนึ่งเลยกลับก่อน เจ้าเลยสรุปผลงานไม่ให้ดูแค่นี้ก่อน เจ้าถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หญิงหนึ่งตัวนะเจ้าเป็นกำลังใจให้ตัวเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมเจ้าเดี๋ยวติดตามหญิงหนึ่งใหม่คลิปหน้าเจ้าโต้ ไหนเฮีย แอบแวบแวบโอ้ เออ อ่ะ <laughs>